โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้อยู่ใน Terraria part ที่สี่ก็ที่เราบอกว่าเราจะไปทำ farm ตรงนู้นใช่ไหม ก็คือ part ที่แล้วปรับเป็น part ที่สามที่เราบอกว่าตัดมาเลยก็คือตัดมาเลยก็คือคือเดินกลับมาบ้านเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเกิดไง ก็คือภารกิจเดิม สังหาร เอ็น พี ซี นั่นเอง ตอนนี้เราจะล็อกล็อกล็อกเลยล็อกเลย ไม่ต้องไปไกล อยู่แถวๆนี้แหละไอ้ตัวนี้น่ะ อืมสังหาร โอเคเดินไปไหนไม่ได้แล้ว โอกาส drop สิบสองเปอร์เซ็นต์ในการ drop แต่ว่าเราว่ามันต้องได้ว่ะ มันต้องได้ว่ะ ลาวาเอาใหม่ปะอืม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 เก็บคืนซะหน่อยแล้วว่ามันต้องตายว่ะ อืมเก็บคืนแล้วว่ามันต้องตายแล้วแหละ ติดติดขนาดเนี้ยโอ้ยเลือดมันรีเลยโอเค ได้ดาบด้วยโอ้โหยี่สิบเอ็ด melee damage ดู เป็นอะไรที่ดีมากก็คือแบบโป่ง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 คือตอนนี้อยู่รอดปลอดภัยแล้วทุกคน แหมตอนนี้ก็ไปทำ farm กัน คือเราบอกว่าเล่นยังไงก็จบให้ก็ได้ให้จบไวใช่ไหมเล่นอย่างงี้แม่งช้ากว่าเดิมอีกลีลาด้วยเนี่ย เดี๋ยวดู slime นะ มันจะตายในพริบตา ของเรามันเอาเรื่องไง เป็นดาบที่แบบว่า หวังมานาน มันเป็นทางลัดที่ค่อนข้างดีเลยแหละ อืมมันนี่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 โอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ในการ drop โอ้โห ฟันแรง ฟันเร็วด้วยโอ้ยารีคอเยี่ยม ตอนนี้เราก็มีเวลาพอที่จะไปทำนู่นทำนี่แหละ แต่ว่าลืมไปว่าเราเอาระเบิดไปเถอะ เรารู้สึกว่าของเรามันเกะกะไปเนาะ เดี๋ยวเก็บของสักแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเคกลับเข้ามากันตุ้ยกลับเข้ามากันอีกรอบนึงตอนนี้เราจะ craft ไออุปกรณ์ที่มันเป็นแบบว่าอุปกรณ์โต๊ะช่างก็คือ craft ยังไง ไอรอบที่แล้วที่เราบอกว่าเราต้องใช้ผ้านี่ใช่ไหมคือเราจะ craft เตียง อันนี้คืออะไรเนี่ยขอดูสักหน่อยโอเค ไม่จำเป็นช่างมันช่างมัน คือคือเราจะ craft เตียงอันเนี้ย แต่ว่าเราต้อง craft ที่โต๊ะช่าง แต่ว่าเราไม่มีโต๊ะช่าง เราเลยแต่เราไปเจอแร่ red อยู่ในกล่องเนี้ยแร่ red อยู่ในกล่องของเรา เอาเป็นว่ามันอยู่ในกล่องเราก็ไปเจอแล้วก็เอาแร่ red เนี่ยหนึ่ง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 แท่งเนี่ยเอามาทำโซ่ได้สิบอัน แล้วก็ craft โต๊ะช่าง ชาแต่ craft โต๊ะช่างเนี่ยมันใช้อุปกรณ์ประมาณว่า เนี่ย ไม้สิบแร่เหล็กสองแล้วก็ไอเชือกหนึ่งเอ้ยโซ่หนึ่งแต่ว่าอันนี้เรามีสองพอดีเลยโคตรเป็นอะไรที่โคตรจะแบบโชคจะโชคโชคจะเข้าข้างโอเคเราได้โต๊ะช่างพอดี แล้วก็เอามาทำเตียงกันเลยเราค่อยไปโอ้โหมืดอีกแล้ว ลำบากจริงๆชีวิตไม่เป็นไรมืดดีมืด monster จะได้เยอะๆโอเคได้เตียงมาแล้วแล้วก็เอาไม้ไปพอสมควรเราต้องการโต๊ะ craft แถวนู้นด้วยเอาหินไปแล้วกัน เราก็ต้องซื้ออันนี้ไปคือเต็มตัวให้เรียบร้อยก่อนจะไปนั่นแหละคือเตรียมไม่เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะยุ่งเอาเอายาฮิวไปด้วยยาฮิวนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ เอานี่มาสิ โอ้ยพวกนี้เต็มเลย ไอ้ butterfly ทำไมต้องเรียกมันผีเสื้อก็ได้ใช่ไหมแล้วทำไมต้องเรียก butterfly คือพูดง่ายๆคือลืมชื่อภาษาไทยไง แต่เราจะไปเจอกันตรง corrupt แล้วกัน โอเคเราถึงบริเวณ corrupt แล้วถามว่าทำไมจะพูดช้าก็คืออยากจะพูดช้าแล้วแหละก็คือบางทีไม่รู้ด้วยไงว่าโปรแกรมอัดเนี่ยแม่งจะอัดอะไรของแม่งตอนไหนคือไม่รู้จังหวะแล้วก็ไม่รู้ช่วงเออนั่นแหละให้มันบ้าอย่างนี้ให้มันโดนแบบโดนทีเดียวตายอะไรอย่างนี้มีอันนี้อยู่นี่มันก็อุ่นจะโอ้ Blood Moon Rising กลับบ้านนอนเลยเป็นอะไรที่แย่มากเลย Blood Moon Rising โอเคเราถึง biome corrupt ใช่ไหมเราจะเอาเขตนี้แหละเป็นเขต farm คือไม่ใช่เอาเขต farm เราอุดอุดหัวไว้ก่อนตอนนี้อันตรายตอนนี้อยู่ไม่รอดแล้วโอ้โหบัตรซอมบงซอมบี้อะไรมาแล้วไอ้ตัวนี้เอ้ยแต่เรามีโอกาสที่เราจะได้ของดีๆในคืนนี้นะเพราะว่ามันจะ drop ของที่เรียกว่าไอ้ piggy bank ที่มันเป็นหมูบินได้ drop จากไอ้ตัวตัวพวกนี้แหละ drop จากพวกที่มันมาจากกิจกรรม Blood Moon นั่นแหละขอขุดตรงนี้ก่อนโอเคถ้าพวกนี้มันมาเรื่อยๆเราจะเอาตรงนี้เป็นที่ farm ไปซะเลยมันก็ไม่ได้มีโอกาสได้ขนาดนั้นบางทีมันก็มีโอกาสที่ไอตัวพวกนี้ Eater Eater of Soul เนี่ยมันจะติดแบบติดอยู่แถวๆนี้แต่เราค่อยคือยังทำอะไรไม่ได้เอาแบบนี้ไปก่อนประมาณนี้อืมข้างบนก็อุดให้เรียบร้อยโอเคพอได้ละพอได้ละอย่างนี้เราก็ยืน farm มันๆนะ farm เพลินๆโอ้โหเยอะขนาดนี้สนุกสินี่คือแบบข้างบนที่เห็นนี่โอ้ลืมลาวา <laughs> เก็บทุกอย่างลืมลาวาคืนนี้ต้อง farm มือเปล่าทุกคนชิบป่งแล้วแต่ว่าเราเร่งไปดีกว่าเร่งด้วยการ farm มือเปล่าเทคนิคเบเบเลยโอ้ย จี จี ดับเบิลยู พี farm มือเปล่าวิดโยโย่แต่ดีเนี่ยมีระเบิดถ้าไม่มีระเบิดนี่ยุ่งโอ้โหแล้วปาระเบิดใส่ตัวเองอุ้ยนั่นไงโอ้โหปาไม่ออกด้วยรู้แล้วทำไมปาไม่ออกต้องเอานี่ลงก่อนคืนนี้ทำอะไรไม่ได้ทุกคนทำแบบโอ้โอเคทำได้แล้วโอเคเราจะเร่งไปถึงถึงเช้าเลยเพราะลืมลาวาเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำต่อตอนเช้าโอเคกลับเข้ามาต่อกันจากเมื่อกี้ที่เราที่เราตายกันตรงนู้นอ่ะเออแล้วเราก็ farm จนได้หมูบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยก็คือแบบว่าสารพัดประโยชน์มากขึ้นเลยก็คือมัน drop จากตัวตัวที่มันลอยๆเหมือนลูกโป่งอ่ะเออ drop จากตัวนั่นแหละแล้วเราก็ได้ของนี่มาแต่ว่ามันไม่ดีอ่ะเราจะขายทิ้งไปก็คือดาบเรา damage มันแรงกว่าอยู่แล้วคือถ้าอันนี้มันตีแบบรัวๆได้ก็ดีคือแบบมันต้องคลิกค้างอ่ะเหมือนดาบอันนึงอ่ะแต่ว่า option โคตรดีเลยดูดี deadly เราจะขายทิ้งไปเพราะไม่มีประโยชน์อันนี้ก็ขายไปด้วยอะไรไม่มีประโยชน์ขายทิ้งไม่ให้หมดเดินไปตรงนู้นตั้งนานลืมลาวาตีซอมบี้จนได้ป้ายอ่ะคิดดูโอเคเราจะเอานี่ไปแล้วระเบิดไปด้วยคือตรงนู้นเราจำเป็นต้องใช้ระเบิดเยอะหนึ่งนิดหน่อยตอนกลางคืนเราใช้อันนี้ฆ่าซอมบี้โคตรเยอะเลยก็คือมันเล่นง่าย damage มันแรงไงนี่เลยคือข้อดีของมันโอเคเราจะกลับไปตรงนู้นกันเราไปเจอกันอีกทีที่ corrupt เดี๋ยวเราต้องซื้อระเบิดนี่เพิ่มแล้วก็เอาเจลไปด้วยเพราะว่าเราต้องระเบิดแถวนั้นสักหน่อย โอเคเรามาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ขึ้นยังไงวะเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นภูเขาที่เดิมอาจจะแปลกหูแปลกตาคนคนแถวนี้ ไม่ใช่ใครคือคนแถวนี้เออพูดมั่วซั่วแล้วปกติเราจะขึ้นกระโดดขึ้นภูเขาไงเวลาเดินมาตอนนี้ลองเข้าข้างใต้ดู เลยได้ feel ที่แตกต่างออกไปอุ้ยเออ อืมอืม โอ้โหน้ำโคตรหนืดเลยดีแล้วมีอุปกรณ์เกาะค่อนข้างเยอะ ไอ้นี่ข้างล่างเนี้ย ตรงเนี้ย monster มันชอบไปติดตรงเนี้ยแล้วเราก็จะฟาร์มไม่สะดวกไงโอเคเราจะเอาตรงเนี้ยออกก่อน ให้เดี๋ยวคนเขาเห็นว่าเราตายตรงนี้ มันยุ่งวุ่นวายจริงๆเลยสลงสลามพวกนี้เนี่ยเราต้องระเบิดตรงนี้ทิ้งแต่เราต้องการอย่างแรกเลยคือไดนาไมต์ โอ๊ะทิ้งอะไรลงไปวะน่ะ ถามว่าทำไมใช้ไดนาไมต์ที่ขุดเราขุดไอ้บล็อกม่วงๆพวกนี้ไม่ได้เสียงหนอนเสียงหนอนเกลียดหนอน I hate หนอนทีเดียวตายเอาอยู่ไหมล่ะ ทีเดียวพวกนี้ก็พังด้วยโอเคแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละคือให้มันเลี้ยวได้ก็พอได้แหละเราว่าพอโอเคประมาณนี้แล้วที่เหลือเราก็ทำให้มันโค้งๆแบบมนๆเงี้ย เออที่ที่ขุดไม้แม่งทุบได้เนาะแต่ว่า pickaxe ไม้ขุดไม่ได้ เจริญโคตรเข้ากันเลยเกมนี้ อะไรของกูเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมึนมึนมึนกับพื้นที่ข้างในที่เราไปตีมันตีผิด คือต้องทำให้มันโค้งๆอ่ะ แบบให้มันเป็นทรงเวลา monster มันมาไม่ได้เอียงแบบเอียงเข้า แล้วนี่อะไรวะเนี่ย อันนี้เอาเอานี้มาสิ หนอนอีกแล้วหนอนอีกแล้วคุณได้ยินนะ ไอ้พวกนี้ก็ด้วยพวกนี้ก็ด้วยหนอนหนอน damage แรงเหลือเกิน damage damage แรงเหลือเกินนะ Worm Tooth ได้เขี้ยวมาด้วย โอเคเราจะทำให้ตรงนี้มันแบบว่ามนๆนิดนึง เอาบล็อกแม่งเองเนี่ยแหละแต่ง ทั้งที่มันขุดเราขุดออกไม่ได้นะแต่ก็ยังเอามาใช้ บางทีมันจะติดอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้พวกเนี้ยมันชอบซนเราจะทำให้มันเป็นแนวตรงโอ้ฮึบดีนะเกาะได้เกาะไม่ได้นี่ยุ่งเลย โอเคละเกาะตรงนี้ก่อนตรงนี้จะแปะไฟไว้จะได้เห็นว่าตัวอะไรมันมาติด ข้างล่างนี้ก็ช่างมัน ข้างบนตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยชอบมีตัวอะไรมันมาติดบ่อย เราจะปักปักแบบให้เป็นเหลี่ยมๆเลย แบบนี้เลย ถ้ามันไม่เหลี่ยมเดี๋ยวมันมีตัวอะไรเข้ามาติดได้ตรงนี้แปะแพลตฟอร์มสักนิดนึง แล้วก็เหลี่ยมไปเลย แม่งมาแล้วขอใช้หมวกไฟแล้วกันโอ้ ยุ่งนะยุ่งนะ สี่สิบ damage เลยเหรอเออดีตีแป๊บเดียวตายฆ่า เอ็น พี ซี ได้ก็งี้แหละ โอ้โห อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาใช้ระเบิดระยะนี้ไม่ได้ด้วยเจ็บตัว โอเค แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเราเกาะได้แล้วก็อึ๊บทำให้มันเรียบซะ อะไรมันจะดูโอ้โหชิปโป่งแล้วไม่ดวงดีแล้วแปะเกิน เขาเรียกว่าดวงซวยเลยแหละทำเงี้ย แบบทำตัวเองอะ การหนักเลยเนี่ย ขุดออกไม่ได้ด้วย ระเบิดออกอย่างเดียว ดีนะมีระเบิดลูกเล็ก มีระเบิดลูกใหญ่นี่แม่งเอาตรงนี้ไปหมดแน่ แปะแปะแปะมุมเลย แปะมุมเลย ดีแล้วแปะคืนได้ โอเค เราทำให้แม่งสวยเลย ต้องค่อยๆวางจำไว้ ท่องไว้ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง โอเค ทำแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค แบบนี้ ตรงนี้ระยะไม่ได้ มันต้องอันนี้ เออ นั่นแหละ สวย เฮ้ย ตรงนี้แม่งเหลี่ยมแบบเหลี่ยมสวยเลย โอเค ได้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  ตรงนี้เราห้ามระเบิด เดี๋ยวมันเป็นระเบิดบล็อกที่เดิม ถึงเราจะเทมาใหม่ได้ก็เถอะ ตรงนี้เราจะให้แม่งแบบเป็นที่ดีๆสักหน่อย แบบยืนให้ monster มันมา มาตกลาวาตายห่า ตอนนี้มันก็ยังไม่มีตัวอะไรมามากอะ แต่ที่ต้องการตอนนี้คือ water candle เราอาจจะเดินไปหาตะเกียง water candle จากปราสาท ปราสาทหรือ dungeon นั่นเอง ประมาณนี้ เราต้องการทางเข้าออกด้วยไม่งั้นจะเข้าออกออกยังไงล่ะ สลามมันก็โง่อยู่ข้างล่างอยู่นั่นแหละ นี่เสียงขุดเราหรือเสียงหนอนกำลังจะมา แยกไม่ออก เสียงขุดเราเหมือนเสียงหนอนกำลังจะมาเลย หนอนที่มันอยู่ใต้ดิน โอเค เราจะเอาไอ้นี่มาปึ๊บ workbench workbench ถูกแล้ว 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 นึกว่าเรียกชื่อผิด โอเค ไอ้ตัวนั้นมา ถ้ามันจะติด ถ้ามัน มันติดตรงนี้ไหม ไม่ค่อยติด ดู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  โอเค ถ้าฝั่งนู้นไม่ค่อยติดก็ไม่เป็นไร ข้างบนเนี่ยจะวางลาวาแบบ ลาวาจ๋าๆเลย โอเค เราตรงนี้เราทำให้สวยหน่อยดีกว่า ที่ farm จำเป็นต้องสวยด้วยเหรอ นิดนึง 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 ต้องนิดนึงแหละ ประมาณนี้ เออ นั่นแหละ แล้วพวกนี้ก็ต้องมาโดนลาวาตาย แต่ว่าขอเคลียร์ข้างบนก่อน ข้างบนยังเคลียร์ไม่เสร็จ ตรงเนี้ยไม่ต้องเอาออก ฟึบ อืม monster ในหน้าจอมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เราหรือว่าเราไม่เห็น monster จำนวนที่มันอยู่นอกหน้าจอ monster มันเลยมาน้อย นี่คือยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ ข้างบนน่ะเอาให้ชัวร์ โอเค เราเอาลาวาแปะเลยก็ได้มั้ง พื้นหลังเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวเราจะทำอีกทีนึงก็คือแบบ นี่คือ concept การ farm ง่ายๆก็คือ ให้มันมาโดนลาวาตาย จบเรื่องประมาณนั้น เทแล้วค่อยๆเอาคืนมานิดนึง โอเคได้แล้ว แล้วตัวหนอนนี่มันชอบมาฆ่าเราไง แล้วเรายืน เอ เอฟ เค ไม่ได้ ยืน เอ เอฟ เค ไม่ได้แล้วต้องทำยังไงล่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นทำอะไรไม่ได้ ก็คือเราต้องยืนแล้วค่อยๆฆ่าหนอนไปเรื่อยจนกว่าชุดมันจะ drop อะแต่ว่า I have a เตียง I have a เตียงก็นอนสิรออะไร นอนแบบให้เราจุดเกิดเรามันเป็นตรงนี้เลย ต่อไปจะยืนรอ farm ให้แม่งได้ชุดแม่งเลย แต่ว่าตอนนี้พื้นหลังมันยังไม่สวยไง พื้นหลังมันไม่สวย กดนอนไม่ได้ แล้วต้องแปะพื้นหลังแล้วก็ให้มันมีไฟหน่อย แต่ว่าเรานี่ไม่ใช่บ้าน เอ็น พี ซี นี่บ้านเราไม่จำเป็นต้องมีไฟก็ได้ โอเค แปะทับพื้นหลังอันเดิมไปเลย อันนี้เป็นพื้นหลังหินธรรมดา ชึบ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 โอเคเราจะมาเดี๋ยวเราจะกลับมาตอนที่ชุดเกราะมัน drop กัน โอเคตอนนี้เรากลับเข้ามาตอนที่เราได้ชุดเกราะกันเป็นที่เรียบร้อยก็คือตอนนี้เราได้ประมาณประมาณนี้ถ้าเรากระโดดเก็บแล้วก็จะได้อีกประมาณนี้ก็คือจริงๆอ่ะชุดเกราะเราได้มาตั้งแต่ farm ที่เก่าแล้วทุกคนก็คงจะแปลกหูแปลกตาอันนี้ก็เป็นชุดเกราะที่เราได้มา เป็นแปลกหูแปลกตาแน่นอนเพราะว่าที่เก่าเรา farm ตรงนี้แล้วเราก็ได้ทำอะไรเยอะแยะเพิ่มแบบเพิ่มไปเต็มเลยถามว่าย้ายที่ทำไมบอกสรุปสั้นๆตรงนี้ที่มันไม่ work คือตรงเนี้ย เราเอาหิมะอุดใช่ไหม คือมันชอบมีซอมบี้ตอนกลางคืนนะเข้าไปติดในรูแล้วทำให้ monster เนี่ยในจำนวนในหน้าจอมันเยอะเกินไปแล้วตรงนี้มันอยู่นอกหน้าจอแล้วซึ่ง monster มันเกิดนอกหน้าจอไงแล้วคือมันก็ไปกระจุกกันอยู่ตรงที่ที่มันเป็นรูตรงเนี้ยมันไปกระจุกตรงเนี้ยแล้ว monster ข้างบนมันก็ไม่มากันไงแล้วตรงเนี้ย monster ของ corrupt ไม่จะไม่ค่อยมาไอตัวแบบเนี้ย Eater of World เอ้ย Eater of มันชื่อมึงชื่ออะไรวะ Eater of Soul น่ะเออมันจะไม่ค่อยมา แต่ว่า ไอ slime อ่ะของ biome หิมะแม่งมากันจังเลยมาเป็นสิบเลยมันก็โดดลงนี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บโดดลงลาวาตรงนี้ยังกับ farm เจลแล้วคือคือบางทีตั้งแต่อุดไปอ่ะไม่ใช่บางทีหรอกอุดไปปุ๊บ บางที monster ไม่มาด้วยขนาดอุดแล้วนะคือมันเหมือนแบบคือไม่รู้มันมี monster เกิดตรงไหนเอาเป็นว่า farm อันนี้ไม่ work เดี๋ยวจะทำเป็นบ้านสวยๆแล้วกันอันนี้ก็คือเหมือนแบบมันมี monster อยู่แถวนี้มั้งฝั่งเนี้ยแล้วมันก็ติดอยู่นอกหน้าจอคือเราแก้แทบจะหมดแล้วอะ ไล่แก้คือตรงนี้คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม monster พวกนี้มาน้อยอาจจะเป็นเพราะมันอยู่ใน biome หิมะ slime หิมะมันเลยมาด้วย มันเลยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเราก็เลยเดินมาแล้วก็ขยับมา farm ที่มันเป็น biome corrupt จ๋าๆแบบว่าไม่มี biome อื่นมาเกี่ยวข้องเลยแต่ว่าถึงมันจะมีหิมะสักนิดนึงเพราะแถวนี้มันใกล้ biome หิมะไงแต่ว่าอันนี้พวกนี้มันก็มาถี่คือยิ่งพวกนี้มาถี่ก็ยิ่งดีโอกาส drop ชุดเกราะยิ่งมีเยอะโอกาส drop ของมันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ดีนะไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็ยัง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คือ มัน drop ยากแค่ไหนอ่ะก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่คือแค่ monster มาถี่มันก็มีโอกาส drop เราโอเคเราจะกระโดดเก็บเลยแล้วว่าได้ตังค์เท่าไหร่วะอืมโอ้โหห้าทองโอ้ได้พิกโอ้โหได้อันนี้ด้วยเฮ้ยแล้วชุดกูไปไหนอะ เฮ้ย ชุดหาย คือไม่ drop ชุดให้กูเลยเหรอตอนตอนแรกอะเราเห็นที่มันมีชุดอยู่ตรงนี้แล้วว่าแม่ง respawn เราว่าเป็นไปได้นะ เงินน่ะไม่น่าจะ respawn แล้วชุดอะมัน respawn ไปหายไปได้ไงวะ item น่าจะซ้อนกันเยอะเกินไป คือมันมันแปลกอะมันไม่น่าจะหายไปได้ตอนแรกมันมีกางเกง drop อยู่ตรงเนี้ย เออ คือแปลกจริงไม่เข้าใจเหมือนกันแม่งหายไปได้ไงคือแบบ amazing คือแม่งงงอะ เอาจริงนะเว้ยแม่งแปลกมากเลย ของเรามีเท่านี้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บจริงๆอะกล้ายืนยันแบบยืนยันแบบโคตรยืนยันเลยว่าตรงเนี้ยแม่งมีกางเกง drop อยู่ข้างบนแล้วคือมันหายไปไหนวะคือแบบ on เกมมาประมาณหลายชั่วโมงแล้วอะก็คือ เอ เอฟ เค นั่นแหละ แล้วคือกางเกงกับมันหายไปไหน แล้วตรงนี้มันมีหมวกอีกอันหนึ่งด้วย คืองงมากดีนะพวกนี้คือกระโดดเก็บไว้ก่อน คือบางทีมีเงินอะเราก็ไม่อยากจะแบบให้เงินมันแบบลอยอยู่อย่างนั้นไง คือกลัว monster มันเก็บแล้วมันแบบ slime เงี้ย มันกระโดดเก็บเงินแล้วมันกระโดดออกไปเราเลยกระโดดเก็บแล้วชุดเกราะมันก็เข้าตัวมา โอเค ตอนนี้เราก็ถือว่าเราได้จุดประสงค์ครบแล้ว แล้วก็คือเราใส่ชุดครบตอนนี้ defense เราตั้ง ยี่สิบ เนี่ยทำเป็นเล่นไป ก็คือมัน drop ชัวร์จากพวกนี้ ถ้าเรามันถ้า monster มาถี่นะ ใครคิดว่าเสกก็อ่ะดูภาพนี้ เออ นั่นแหละ โอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแล้ว monster มันมาถี่ไหมถี่ฟาร์มนี้เราอุตส่าห์ทำให้มัน work ก็คือเดินมาตั้งไกล แล้วชุดเกราะกูหายไปไหนอ่ะ คือแบบจะเอาไปขายไงเศษซากที่เหลือหงุดหงิดเลย คือตรงเนี้ยคือเราเอาไม้ลงไปแก้นิดนึงก็คือ monster มันชอบไปติดตรงเนี้ย เออเลยเลยแก้นิดหน่อย คือฟาร์มมันเป็นอะไรที่สอนกันค่อนข้างยาก คือต้องลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ไอ้พวกนี้บล็อกเอียงได้ก็เอาค้อนทุบเอา โอเคเราจะกลับไปที่เดิมของเราเดี๋ยวเราจะกลับไปตรงบ้านเรา โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ตรงเนี้ยเราทำแบบนี้ด้วย คือเรายกสูงขึ้นมาก็คือกันหนอนใช้ตูดนั่นเอง คือมันชอบมีหนอนอ่ะ แล้วมันก็กระโดดขึ้นมาทีมเรา มันคืออะไรที่แบบบางทีมันฆ่าเราได้เลย ถ้าเราไม่มีที่นอนเนี่ย เราเลยขยับขึ้นมาข้างบนแต่ว่าเราฟาร์มตรงนี้ด้วย เพราะว่าเวลาเราออกเกมแล้วเข้าใหม่เราจะได้กลับมาฟาร์มต่อได้ เพราะว่าเราขี้เกียจเดินมาใหม่ นั่นเอง คือหงุดหงิดว่ะ ชุดเกราะกูหายได้ยังไง What the fuck คือแบบอยากจะมีหลายๆอันเผื่อไว้ เราชอบทำหายอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวมันมาเป็นเซตเลยเหรอโอ้ยอย่างนี้ก็ได้มีชุดสำรองแล้ว ดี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  ใครคิดว่าเสกคือ อย่าบ้า อย่าบ้า ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้ว monster มาถี่ขนาดนี้ ชุดแค่นี้กูต้องเสกด้วยเหรอ เอาอะไรมาเสกวะถามจริง แบบเก่ากูก็ไม่มีลบทิ้งหมดแล้วด้วย โอเค เราจะกลับไปที่บ้านกัน โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเค เรากลับมาถึงบ้านเรากันแล้ว เราก็จะเอาของที่เราได้มาเริ่มขายกันเลย เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ เรามีอยู่แล้ว แต่ว่าเราได้มาเยอะมาก ซอมบี้มันแบบมาเต็มเลยกลางคืนอะเป็นวัน blood moon อันนี้คือ Shark ทู คือมันคือเขี้ยวฉลามนั่นแหละ คือเราจำได้ว่าซีรีส์ที่แล้วเราไม่รู้มันใช้ทำอะไร เอาเป็นว่าเราก็ช่างมันละกัน คือมันเป็น item กากๆ เราก็ไม่ได้อยากจะใช้เลยแต่มัน option มันดีนะ บวกสี่คิ ขอเก็บไว้พิจารณาแล้วกัน ไอ้พวกนี้ โอ้โห นึกว่าจะราคาดีดีแล้วที่ไม่ได้ชุดเกราะมาเพิ่มราคานี่แม่งโคตรขากถุยเลย เราได้ชุดเกราะเอสกิโมด้วย มี defense ตั้งหนึ่งเนี่ย แต่ไม่เอาหรอกชุดเกราะ ชุดเกราะล่มด้วย ไม่ใช่ชุดเกราะล่มดิ เขาเรียกว่าชุดเกราะเลยวะ ชุดกันฝน แต่ว่าแม่งมี defense ด้วยดูดิ เออ โคตรจะแปลก ขอดูของในนี้สิ มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีชุดเจ้าสาวที่แม่ง drop มาจากซอมบี้วัน blood moon ขายทิ้งเมซาเกกะ part นี้ ขอ ขอพักก่อนเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่ part นี้มันก็ยังไม่มีอะไรทำหรือว่า ไม่พักดี ไม่รู้ แต่เวลานี้กูง่วง ก็คือเวลานี้คือผ่านมาหลายวันแล้วนะจากที่ฟาร์ม โอเคเรา คือได้เงินขนาดนี้ในต้นเกมมันไม่ใช่ย่อยเลยนะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะทำอะไรดี เราทำฟาร์มสมุนไพรก่อนไปไหม คือแบบรู้สึกว่าตอนนี้แบบจนสมุนไพรมากเลย เอ่อ คือตอนนี้แบบ เราอยากจะลงไปตกปลาตรงนี้นะ เราจะได้แบบ item อะไรใหม่ๆ แต่ตอนนี้เราได้ชุดนี้มามันก็แบบว่าโหเหลือแหล่แล้วอะคือมันเป็นชุดที่แบบเราต้องใช้ไปยันสู้บอสกำแพงเลยต่อไปแล้วก็แค่รอบอสบุกนั่นเอง เราจะทำซี่สู้บอสคิงสลาม ที่สู้บอสคิงสลามเราแนะนำง่ายๆเลยนะ ทำแบบโคตรง่ายเลยไม่ต้องใช้อะไรเห็นที่ถืออยู่ในมือนี่ไหมนั่นแหละ แค่นี้เลยที่สู้บอสคิงสลาม มันเป็นวิธีขี้โกงเราบอกแล้วว่าเล่นยังไงก็ได้ให้จบไวก็คือแบบนี้แหละ คืออยู่สูงขึ้นไว้ห้ามมีบล็อกข้างบนเด็ดขาด มีบล็อกข้างบนคิงสลามจะ warp ขึ้นมาข้างบน แต่ว่าตอนนี้ยังเรียกคิงสลามไม่ได้โอขอตัวตกปลาละกัน แต่ว่าไม่ไม่อยากจะตกปลาปกติ ไม่เอาเราไม่ตกตอนนี้ดีกว่ามันจะไม่สนุกเอานะสิ เราจะทำ farm สมุนไพรอย่างแรกเราต้องมีบล็อกดินเหนียว บล็อกดินเหนียวอยู่ไหนวะปักหำบล็อกดินเหนียวหาย เฮ้ยเอาจริงดิ บล็อกดินเหนียวกูอยู่ไหนกูว่ามันต้องอยู่นี่แหละ นี่ไงบล็อกดินเหนียว เอาไปเผาอย่างแรกเลย ไปเผาไปเผาไปเผา ให้มันเป็นกระถาง กระถางอะ clay pot เอออันนี้แหละ ต้นเกมก็ต้องใช้แบบนี้กันไปก่อน ประทังชีวิต ปักแม่งที่พื้นนั่นแหละ เออ ปักที่พื้นไปเลย อย่าไป อย่าไปไอ้นี่ อย่าไปอายใคร โอเค เก็บอันนี้ไปด้วย ตอนนี้ เอ็น พี ซี ตัวที่เราฆ่าทิ้งมันไม่มาเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่มีพวกอุปกรณ์ที่แบบว่า craft สีได้ แต่ว่าตอนนี้เรามาใส่ในตัว เอ็น พี ซี ก็จะกลับมา ตอนนี้เราจะเอาพวกเมล็ดพืชที่เราได้มาเนี่ยไปปลูก เรามีอะไรวะ daybloom กับ silverthorn ใช่ไหม แต่อย่างแรกที่เราต้องการเราต้องการ daybloom มากกว่าจะเน้นปลูก daybloom เยอะๆ daybloom นี่เก็บได้ตอนกลางวันนะ ถ้าเจอตามพื้นก็ทุบได้เลย มันจะ drop เมล็ด แต่เฉพาะตอนกลางวันมันบอกว่า day ก็คือ day you know อันนี้แหละ daybloom โอเคเรามีหลายอันแล้วก็ปลูกแม่งเยอะๆเลย มันเป็นของที่โคตรจะมีประโยชน์มากๆ แบบแทบจะมากสุดๆเลยก็ได้ เออ อันนี้เรากินอันนี้เพิ่มเข้าไป defense แล้วก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้เรา โอ้โห ของเราโคตรกากเลย ใส่อันนี้แทนแล้วกัน เรารู้สึกว่าอันนี้มันแทบไม่ได้ช่วยเลยเลย แค่เพิ่มหนึ่ง defense อันนี้น่าจะแบบว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับชุดเกราะอาจจะทำให้เราถึกหรือเราจะเจาะเกราะศัตรูก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะทำไมมันหมดอ่ะ อ๋อ defense เราหายไปหนึ่ง เข้าใจแล้ว ใส่อันเมื่อกี้ defense เยอะกว่า โอเคไม่เป็นไร no สน no care เราต้องทำอะไรต่อวะ ชีวิตนี้ ลงไปสู้บอสไง คือตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจากได้ชุดนี้แล้วควรจะสู้บอสเลย แต่ว่าไอ้คาเรียกสละสลาม พูดมากกว่ากูเนี่ย เราต้องใช้แร่ตั้งเยอะ คือตอนนี้อย่าบ่นเยอะเลย ตกปลาไอ้หนู อู้ โตแล้ว เก็บตอนกลางวัน โป้ง เอามา โป๊ะ เรียบร้อย แปะตรงนี้ซะด้วย อืม กูงื้ออะไรของกูเนี่ย ห้ามขุดแร่ ห้ามขุดแร่แล้วเราจะเล่นกันยังไง มีอยู่ทางสองทาง ห้ามขุดแร่ ตกปลา แล้วก็รอ เอ็น พี ซี ตัวที่มันขายของพวกพิเศษพิเศษมา เราจะซื้ออะไรใหม่ๆได้หรือยังแทบจะไม่ได้เลย เออ ธนู นู่นนี่นั่น เอ็น พี ซี มึงช่วยอะไรกูหน่อยได้ไหม ไอ้บักหำนี่ก็ไม่มีของเลยเลย ห้ามขุดแร่ โอเค เราขอตัวไปตกปลายาวๆกันเลยแล้วทุกคน เราจะลงไปตก ลองเสี่ยงลงไปตกตรงนี้ แล้วเราจะกลับมา ตรงนี้แหละ เออ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูของกัน โอเค ตอนนี้เรามาดูปลาที่เราได้กันดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องปลาเราได้ของมานิดนึงก็คือเราได้รองเท้านี่มาถามว่าเราเจอที่ไหนเราเจอแถวแถว แถวแถวเนี้ยแถวนี้มันจะมีห้องอยู่เดินไปเดินมาแล้วก็เจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยเจอห้องเลยพวกนี้เนี่ยมีเต็มเลย ก็คือลงใต้ดินแถวนี้แล้วก็เจอเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเจอตามกล่องทั่วไปส่วนมากจะอยู่ในกล่องใต้ดินอะไรพวกนี้ พวกกล่องที่มันจะเป็นแบบห้องห้องอ่ะมีโอกาสเจอ ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ เอ้ยไม่ใช่รองเท้าต้องเก็บไว้แต่ไม่ไม่จำเป็นต้องอัดเก็บไว้ก็เพราะว่ามันก็น่าจะรู้ได้ว่าจะเอามาจากไหนอันนี้ก็คือกล่องใต้ดินเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ไปตกปลาเอากล่องรองเท้าเอาตอนนี้เราจะมาดูของที่เราตกปลาได้กันมา ก็คือกล่องที่ได้มา ยี่สิบแปด อันก็ถือว่าเยอะนะแต่คือมันใจร้ายมากเลยคือแบบว่าขุด แล้วมันไม่ให้ไอ้นี่เราอะขุดแล้วมันไม่ให้แบบ กล่องทองกล่องเหล็กอะไรเราเลยแม่งให้มาแต่กล่องไม้นี่แบบเห็นแล้วจะร้องไห้โอเคเราได้ rockfish มาด้วยซึ่งก็ตีแรงพอสมควร damage เอาเรื่องอยู่แล้วก็ได้ตัว summon มา เออเราทำที่ตกตรงนี้เพิ่มนิดนึงเป็นที่ตกใต้ดิน ก็ดีนิดนึงคือสลกเอ้ยทุยสลกอะไรวะตกสลับไปสลับมากับตรงนี้ก็ส่วนมากจะตกตรงนี้เพราะมันใกล้กว่าแล้วก็ได้พวกปลาที่มันได้เฉพาะใต้ดินก็ได้ตัวนี้มาเอาไว้ทำยาแล้วอันนี้ก็ได้มายังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตกได้ตามในน้ำปกติแหละอันนี้เป็นบอลลูนทำให้เรากระโดดสูงแต่ว่ายังไม่รู้จะเอาใส่ช่องไหนเดี๋ยวเอาใส่สักช่องนึงกันแหละ เนี่ยตอนนี้เราก็กระโดดสูงกว่าเดิมแล้วเนี่ยกระโดดสูงกว่าเดิมแล้วก็มีรองเท้าวิ่งไวโอเคพวกนี้ก็คือหามาจากกล่องทั้งนั้นเลยแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เปิดกล่องได้ แล้วดูปลาเราต่อกันดีกว่า เออได้ปลาระเบิดโคตรเยอะเลยปลานี้ไม่รู้ทำอะไรปลานี้ก็ไม่รู้ทำอะไรแต่ปลานี้ใช้ทำยาอันนี้สองอันนี้เป็นค้อนที่ตกได้มาแล้วก็ dirt fish นี่เป็นปลาทำ quest แต่ว่าไม่รู้มัน drop ปลาทำ quest มาได้ไงยังไม่ได้ เอ็น พี ซี ไอ้นี่เลย เอ็น พี ซี ตกปลาแป๊บหนึ่ง slime มันป่วน slime slime falling from the sky part หน้าอ้าว king slime จะมาทุกคนมันมาตามธรรมชาติไม่ต้องเรียกแล้วว่ะโอเค part หน้าคงมีแววได้เคลียร์กับ king slime เดี๋ยวเราขอ เปิดกล่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนแต่ part หน้าจะมาเคลียร์กับ king slime กัน ต้องรอต้องดูต้องดูว่ามันจะ drop อะไรไหม เออขอเก็บทุกคนเราขอ manage ของตัวเองในช่องก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งตี slime เยอะเดี๋ยว king slime มาขอล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปิดกล่องเลยดีกว่าแล้วของเราค่อยไปจัดการทีหลังถ้า king slime มันมาเดี๋ยวมันจะยุ่งเอาคือตอนนี้เราไม่พร้อมสู้โอเคเราจะกดแบบว่าปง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 หุยหุยหุยของดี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 หู ให้มันได้อย่างงี้ติโอเคเดี๋ยวเราขอจัดการของสักนิดนึงก็คือเราว่ามันต้องมีอะไรดีๆที่ได้มาบ้างแหละ อ่า โอ้โหได้พวกลงพวกแร่พวกยงพวกยาอะไรมาเตะโอ้โหได้ที่กระโดดสบายแล้วงี้สบายแล้ว ขอเก็บนี้ด้วยโอเคเราว่าเราได้พวกแร่กับยาเยอะอยู่นะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยแหละ โอเคมีเครื่องอะไรอีก เดี๋ยวเรามาสรุปกันในคลิปหน้าดีกว่าโอเคสำหรับ part นี้ขอไปตัวไปจัดการของแล้วมาเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับบ๊ายบาย